ข่าวสารต่อเนื่องครับเรื่องของการศึกษาบ้างนะครับรัฐบาลเองเชิญชวนประชาชนช่วยสอดส่องเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาครับ รัฐบาลเชิญชวนประชาชนนะครับหากพบเห็นนักเรียนที่มีความเสี่ยงจะไม่ได้ไปโรงเรียนหรือว่าหลุดจากระบบการศึกษาช่วยกันแจ้งโรงเรียนให้บันทึกข้อมูลเด็กเข้าระบบของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับระหว่างวันที่ แปด กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้เด็กเองได้รับความช่วยเหลือนะครับผ่านเงินอุดหนุนทุนเสมอภาคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเรียนที่หนึ่งนี้รวมทั้งได้รับการดูแลระบบ โอ บี อี ซี Care นะครับช่วยเหลือนักเรียนได้เป็นรายบุคคลทันทีครับ
กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะคะ ช่วยเหลือนักเรียนยากจนพิเศษ ด้วยการสนับสนุนเงินอุดหนุนแบบมีเงื่อนไขโดยตรง ไปยังครอบครัวครอบคลุมไปตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้น และนำร่องชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนค่ะ โดยมีการติดตามการมาเรียน การเจริญเติบโต และการคงอยู่ในระบบการศึกษาอย่างต่อเนื่อง พบว่านักเรียนทุน เก้าสิบห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ในระบบการศึกษา ซึ่งผู้ที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า สี่ เจ็ด ห้า กด หนึ่ง หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ซี ซี ที Thailand เป็นภาษาอังกฤษค่ะ